สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 443 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็สำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบใจนะครับผมว่าถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้จดเป็นองค์พระหมายเลของค์นั้นได้เลยนะครับพี่ๆและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหรือท่านใดสะดวกโอนก็สามารถ แจ้งผมได้เลยนะครับพี่ๆรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชาพระรายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับผมนี่นะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับวัดชัยโยวรวิหารนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1มานะครับผมนี่นะครับผมได้รับมาพร้อมกับการ์ดเลยนะครับผมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา900บาทนะครับผม900บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นำการ์ดนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมจะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จเกศชโยองค์นี้นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมพระสมเด็จเกศชโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นเนื้อผงนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมได้รับรางวัลมานะครับราคาแบ่งปันหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกัน กับการ์ดเลยนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่2นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับผมปิดตาจัมโบ้1หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคานะครับผม550 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับถ้าจัมโบ้1ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรนะครับผมยังเห็นชัดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับราคาแบ่งปันครับผม550 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็น พระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์นะครับผม80 ปีกรมตำรวจนะครับผมสำหรับรายการที่3องค์นี้นะครับผมจะเป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมเนื้อ3กษัตริย์นะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมตำรวจ80 ปีนะครับผมสำหรับหมายเลข3นี้นะครับ นี่นะครับผม พระพุทธโสธรนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700นะครับผม50 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆปี2521นะครับผมปลดหนี้หลังยันนะ หลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมฝังตะกรุด2ดอกนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมนี่นะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ผิวสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมหยิบออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นการประกาศนียบัตรนะครับผมของพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงเกสรนะครับพ.ศ. 2521นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับการ์ดนี้เลยนะครับผมท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับทั้ง2อย่างเลยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับสำหรับรายการที่5นี้นะครับผมจะเป็นปิดตากนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผมฝังตะกรุด3ดอกนะครับ สำหรับหมายเลขที่5องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมฝังตะกรุด3ดอกนะครับผมหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ฝังตะกรุด3ดอกนะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระท่ากระดานนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับสำหรับพระท่ากระดานนะครับผมหมายเลขที่6ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพระท่ากระดานองค์นี้นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจเลยนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจ พระรายการไหนสามารถทักมาสอบถามหรือว่าทักมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับผมอยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่6ใน EP นี้แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทนะครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมปราสาทฮิโกนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นไตรมาสนะครับผม59นะครับผม รวยรวยรวยนะครับผมเนื้อทองแดงลงยานะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7แล้วนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่7นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาส59นะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับผมเนื้อทองแดงลงยา3สีนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมตอกโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมตอกหมายเลขแล้วก็เป็นตอกรูปตรงนี้นะครับผมเป็นโค้ดนะครับผมตรงข้างๆนี้เลยนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7แล้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกปี03นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมรายการนี้นะครับปี 2503 นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาเงินล้านนะครับ หลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาเงินล้านหลังยันตรีหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่9นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม550 ก็พอนะครับผมนี่นะครับรายการนี้ให้พิเศษเลยนะครับผม เนื้ออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับท่านใดชอบความเก่าความเดิมลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้ครับผมราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่9องค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆถ้าท่านใดถูกใจก็อย่าลืมนะครับผมพิมพ์เป็นหมายเลขแล้วก็เป็น EP นะครับผมพิมพ์เข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่10ครับผมเป็นปิดตาปู่ยิ้มนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมกันน้ำเก็บผิวนะครับผมปิดตาปู่ยิ้มนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ หมายเลข10นะครับผมใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา650 บาทนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นี้นะครับผมปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผม สภาพผิวนะครับผมสวยเดิมนะครับผมเป็นปิดตาเนื้อก้นครกนะครับ ฝังตะกรุด1ดอกตรงด้านล่างนี้นะครับผมดูผิวนะครับ จะออกเป็น2สีเลยนะครับพี่ๆคล้ายๆเนื้อลายเสือเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่11แล้วนะครับสำหรับปิดตาเนื้อก้นครกนะครับผม เป็นยันดวงเล็กนะครับพี่ๆอันนี้เป็นยันดวงเล็กนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับปีพ.ศ. 2518นะครับผมเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเหรียญเสมา8รอบนะครับรายการหมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคา600บาทนะครับผม600บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ผิวสวยงดงามเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12แล้วนะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ ที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ หรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี2518นั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ600บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่13แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญชนะจนนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับภาษาทิโกนะครับผมเป็นรุ่นชนะจนเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขที่13องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650บาทนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นชนะจนองค์นี้นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม719นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับผมให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับ ต่อโค้ดไก่ตรงด้านหลังนี้นะครับผมเป็นรุ่นชนะจนนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมนะครับผม LINE @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมหมายเลขถัดมาครับเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญภูไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการหมายเลขที่14องค์นี้นะครับผม500บาทนะครับผมสำหรับเหรียญปูไข่นะครับผมองค์นี้นะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนะครับผมรายการที่14นี้นะครับ500บาทนะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมวัดกำแพงนะครับ หมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับพี่ๆสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นหล่อโบราณเลยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับผม สวยเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผม ปีพ.ศ. 2478นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผมรายการหมายเลขที่15นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่16นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆเนื้อจะออกเป็นสีดำๆนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา750 บาทนะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่16นี้นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นองค์เล็กๆนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ750 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นคนละเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเท่ากันนะครับ750 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับผม750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับพี่ๆพระทุกองค์นี่สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่18แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับหนุมานเดินดินนะครับผมหลวงปู่สวงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่สวงนะครับผมเป็นหนุมานเดินดินนะครับปีพ.ศ.นะครับผม2519นะครับผมวัดไพรพัฒนานะครับผมวัดไผ่พัฒนานั่นเองนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับผมหนุมานเดินดินหลวงปู่สวงนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับหนุมานหลวงปู่สวงนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นหนุมานเดินดินนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นเทวดาเดินดินนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมใต้ฐานจะเป็นตอกโค้ดนะครับผม นี่นะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่18นี้แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19นะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเนี่ยนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับผมปี2515นะครับงานฝังลูกนิมิตนะครับผมวัดโคนอนนะครับผมภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมปิดตาองค์นี้นะครับหมายเลขที่19แล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับวัดโคนอนนะครับผมนี่นะครับ ภาษีเจริญนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะเป็นตอกโค้ดวคนนะครับผมตัวย่อนะครับผมวัดโคนอนนะครับผิวนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ งดงามมากๆนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเห็นไหมครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่20แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผมเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้600 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ปิดตาเนื้อเมฆพัดหมายเลขที่21แล้วนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับให้ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวาโรนะครับผมหมายเลขที่22นะครับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมปลอดภัยนะครับผมหมายเลขที่22องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผมนี่จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ450 บาทนะครับผมหลวงปู่แพ้วป่าวาโรนะครับ ออกที่วัดรังมั่นนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมรันหมายเลขด้วยนะครับ76นะครับ หลวงปู่แพ้วป่าวาโรนะครับผมรุ่นปลอดภัยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ พิเศษนะครับผมวัดรังมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยงดงามนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับรุ่นแรกนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขนี้นะครับผมปี 2507 นะครับผมรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกองค์เลยนะครับ นี่นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่23แล้วนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมปี 2507 นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่24นะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่รายการที่24นี้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ สวยงดงามนะครับผมลองดูผิวกันได้ครับ จะเป็นหลังยันนะนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่25ครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผม700 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นปิดตาเงินล้านนะครับพี่ๆหลังยันตรีนะครับผมสวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับฝานตะกรุดตรงนี้นะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมอักขระอักษรนะครับ สวยคมชัดเลยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับหรือว่ากดปุ่มกระดิ่งนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมในที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเช่าบูชารายการไหนไปได้รับพระรายการนั้นแน่นอนนะครับจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ